แม่มด ไปชมกันเลยดีกว่าครับ เบื่อจริงๆ อยู่แต่บ้านไม่มีอะไรทำเลย สถานที่ใหม่ สถานที่ใหม่ เฮ้ย วิดีโอนั่นแหละ ลง สถานที่แม่มด ใครเข้าไปจะตาย จะถูกสาป หรอ เรื่องหลอกเด็กอีกแล้ว ฉันโตมาแล้วไม่เคย เห็นมีแม่มดเลย ไปดูที่นั่นก่อนดีกว่านะ แต่เวลาดีเลย ไปดีกว่า นายอะอยู่เฝ้าบ้านนะนางโบ้ ไปดีกว่า จริงเปล่านะ เห็นเขาบอกมาแบบนั้น น่าจะไม่ใช่เรื่องจริงหรอก เฮ้ย นี่เหรอ บ้านแม่มด สวยดีแฮะ ใครบอกมันเก่า ไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห สวยมากเลย ไม่เห็นมีแม่มดหรอกบรรยากาศแบบเนี้ย ไปดูข้างในดีกว่า โอ้โห สวยเหมือนกันนะ เปิดประตูสิ โอ้โห สวยจริงๆ สวยมาก ทำไม่ได้ด้วยแฮะ สวยดีเหมือนกัน ไปดูข้างบนก่อนดีกว่า ว่ามีแม่มดจริงๆเปล่า ขึ้นมาแล้ว ไปดูตามที่ต่างๆหน่อยดีกว่านะ โอ้โห เล่นดนตรีด้วย มีของอะไรไหม เฮ้ย ไม่ใช่เวลามานอน โอ้ย ไม่มีเลย ไม่มีของอะไรเลย ไม่มีอะไรแหละ เล่นคอมหน่อยดีกว่านะ คอมก็มีแค่เล่น เขียนอะไรในนี้หน่อยดีกว่า ไม่มีของอะไรให้เล่นเลย นอนบนคอมหน่อยดีกว่าไหนสิ ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง นอนบนคอมได้ด้วย ไปดูชั้น 3 ดีกว่า ไม่เห็นมีแม่มดสักตัวเลย โอ้ย จัง ไหนนี่มันรถนี่วะ ฉันไม่มีวันตาฉันมีนี่ เห็นได้ด้วยแฮะ ไหนอะไม่เห็นมีแม่มดสักคนเลย แม่มดเรื่องแค่เรื่อง หลอกเด็กนี่หว่า ไม่เห็นมีอะไรเลยน่าสนใจที่นี่ เดี๋ยวห้องนี้สิ ห้องนี้มีแค่ตู้ ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจ โอ้โห ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ๊ย ร้อน อุ๊ย หนาว หนาวเหลือเกิน นี่ไปจากที่นี่ดีกว่า รู้สึกไม่ค่อยดีจัง เป็นได้ยังไงเนี่ย ไปดูอีกหน่อยนึงแล้วกัน ไม่อยาก จริงๆไม่อยากมาหรอกนะ แต่เห็นมันดังอะ ไปดูสิ จริงเหรอ ต่อยได้ด้วยแฮะ เราจะขึ้นมาแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ๊ย มีเงิน1 เหรียญวอน เฮ้ย มีเงินอีกแล้ว โอ้ ไม่มีอะไรน่าสน อะไรอ่ะ แหม แหม เข้ามาก็ได้นะ ฉันจะหนีป้าแก อ้าย มันเป็นแม่มดจริงๆด้วย ฉันเชื่อแล้ว กลับบ้านดีกว่า ไปหลบที่โรงเรียนก่อนดีกว่า อะไรเหรอจ๊ะ อีป้านี่ก็มาถามทำไมเนี่ย โอ๊ย น่ากลัว น่ากลัว ไปเรียนหน่อยดีกว่าละกัน ไม่เรียน ไม่เรียน หาที่ซ่อนก่อน ที่ซ่อน ซ่อนในห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำ ห้องน้ำชาย โอเค ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย